วันนี้พี่ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเดิมนะครับนะวันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบจริงของนายสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับที่สอบไปเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 63 นั่นเองนะครับนะ ก็จะเป็นของวิชากฎหมายนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับว่า เราตอบข้อไหนกันบ้างนะครับจำได้ไหมนะครับข้อสอบที่เราสอบไปเมื่อวันที่ 13 เนี่ยเราจำได้ไหมว่าเราตอบข้อไหนกันนะครับไปดูกันเลยนะครับข้อที่1นะ เขาบอกว่าบุคคลตามข้อใดนะครับมีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลนะครับกเจ้าพนักงานราชทัณฑ์นะครับขอเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ ขอพนักงานอัยการและผู้เสียหายนะครับ งอเจ้าพนักงานคุมประพฤตินะครับ ข้อนี้พวกเราตอบข้อไหนกันเอ่ยตอนสอบนะ ข้อนี้ตอนสอบพวกเราตอบข้อไหนกันนะครับ ก็มาดูเฉลยกันเลยนะครับนะ ข้อนี้พี่จะเฉลยแล้วนะครับ ตามมาตราที่ 28 นะครับเขาจะระบุว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลเนี่ยจะมี 1 ก็คือพนักงานอัยการนะครับแล้วก็ 2 คือผู้เสียหายเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบช้อยอะไรครับ ช้อยคอนเองนะ พนักงานอัยการและผู้เสียหายนะครับ โอเคไหมครับตามมาตราที่ 28 นะครับ บุคคลเหล่านี้จะมีอำนาจอะไรครับ ฟ้องคดีอาญาต่อศาลนั่นเองนะครับข้อนี้จึงตอบใช้คอนะครับ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่าความผิดอันยอมความได้นะครับ มีอายุความร้องทุกข์ภายในกี่เดือนนะ ข้อเมื่อกี้และข้อนี้ พี่เคยติวแล้วนะครับใครได้ดูคลิปติวก็น่าจะตอบได้นะครับนะวิชากฎหมายนะครับ เขาบอกว่าความผิดอันยอมความได้มีอายุความร้องทุกข์ภายในกี่เดือนใช่ไหมครับ ก็1เดือนนะครับ ขอ2เดือนคอ3เดือนแล้วก็งอ4เดือนนั่นเอง นะครับ นะ ข้อนี้พวกเราตอบข้อไหนกันเอ่ยนะครับ ความผิดอันยอมความได้เนี่ย จะมีอายุ ความร้องทุกข์เนี่ยภายในกี่เดือนครับ ข้อนี้ ตอบ ก็คือ3เดือนใช่ไหมครับ ก็คือฉอยคอนะ3เดือนนะครับ ก็คือความผิดอันยอมความได้เนี่ยจะต้องร้องทุกข์ภายใน3เดือนนะครับ นับแต่วันที่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดนั่นเองนะครับนะ อีกครั้ง ความผิดอันยอมความได้เนี่ยจะต้องร้องทุกข์ภายใน3เดือนนะ นับแต่วันที่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับโอเคไหมครับ ข้อนี้จึงตอบช้อยคอนะครับ ก็ขอให้พวกเราจำนะครับนะ ต่อไปข้อต่อไปกันเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าบุคคลผู้มีสิทธิ์ที่เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีนะครับ บุคคลผู้มีสิทธิเลือกตั้งจะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีนะครับก18 ปีข20 ปีค25 ปีง30 ปี นะครับ ข้อนี้ พวกเราตอบข้อไหนกันเลยนะครับข้อนี้ พวกเราตอบข้อไหนกันครับ ข้อนี้เนี่ย เขาถามหาอะไรครับ ก็คืออะไรเอ่ย คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองใช่ไหมครับ ข้อนี้ ก็คือคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองนะครับ พี่จะบอกเลยนะครับ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็คือ1คืออะไรเอ่ย1เนี่ย จะต้องมีสัญชาติไทยนะครับโดยกำเนิดนะ หรือถ้าแปลงสัญชาติมานะครับต้องอะไรครับ อะไรครับต้องเป็นอะไรครับเป็นไทยมาแล้วไม่ต่ำกว่า5ปีนะครับนะ พูดง่ายว่าต้องมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนะครับถ้าแปลงสัญชาติไทยเนี่ยจะต้องแปลงมาแล้วไม่ต่ำกว่า5ปีโอเคไหมครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับนะ อีกรอบนะครับก็คือมีสัญชาติไทยนะครับโดยกำเนิดนะมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดแล้วก็ถ้าแปลงสัญชาติก็ต้องแปลงมาแล้วไม่ต่ำกว่า5ปีนะครับนะ โอเคไหมครับ2มีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบช้อยอะไรครับช้อยกอนะครับนะ3คืออะไรเอ่ย3เนี่ย ก็คือ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับในเขตเลือกตั้งติดต่อกันไม่น้อยกว่า90วันนะครับนับอะไรครับนับถึงวันเลือกตั้งนั่นเองนะนับถึงวันเลือกตั้งนั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีอะไรครับ อะไรเอ่ย ลักษณะต้องห้ามนะครับ นะ ก็คือ1คืออะไร ต้องไม่เป็นพระสงฆ์นะครับนะ ลักษณะต้องห้ามเนี่ยก็คือต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามคือ1คือต้องไม่เป็นพระสงฆ์นะครับนะต้องไม่เป็นพระสงฆ์สามเณรนักพจน์นักบวชโอเคไหมครับ1คือต้องไม่เป็นพระสงฆ์สามเณรนักพจน์นักบวชนะครับ2ต้องไม่อยู่ในระหว่างเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ3ต้องไม่ถูกคุมขังด้วยหมายของศาลนะครับนะ3ต้องไม่ถูกคุมขังด้วยหมายของศาลนะครับหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ โอเคไหมครับ4ต้องไม่เป็นคนสติฟั่นเฟือนนะครับนะ เอาใหม่ ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามก็คือ1คือต้องไม่เป็นพระสงฆ์สามเณรนักพจน์นักบวช2อะไรครับ ต้องไม่อยู่ในระหว่างเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนะครับ3ต้องไม่ถูกคุมขังด้วยหมายของศาลหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมครับ4คืออะไรครับต้องไม่เป็นคนสติฟั่นเฟือนนะครับนะ โอเคไหมครับก็จำนะครับเป็นคุณสมบัตินะครับนะ เป็นคุณสมบัตินะ ก็ขอให้พวกเราจำนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบช้อยกอนะครับนะ อย่างที่พี่บอกเลยก็คือ1มีสัญชาติไทยโดยกำเนิดหรือแปลงสัญชาติก็ต้องแปลงมาแล้วไม่ต่ำกว่า5ปีนะ2มีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์นะครับ3มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งติดต่อกันไม่น้อยกว่า90วันนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ไม่มีลักษณะต้องห้ามที่พี่บอกไปเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ นะ ข้อนี้จึงตอบช้อยกอนะครับ โอเคไหมครับ ต่อไปนะครับต่อไปข้อต่อไปเลยนะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับฉบับปัจจุบันเนี่ยให้ผู้ใดดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภานะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบัน ให้ผู้ใดดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภากนายกรัฐมนตรีนะครับขอประธานศาลฎีกานะครับคประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ งประธานวุฒิสภานะครับ ข้อนี้พวกเราตอบข้อไหนกันเลยนะครับข้อนี้ โอเคนะครับพี่จะเฉลยแล้วนะครับ พี่จะเฉลยแล้วนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันเนี่ย พี่ถามพวกเราหน่อยว่า ตราไว้ณวันที่เท่าไหร่ครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันเนี่ยพี่ถามพวกเราหน่อยว่า ตราไว้ณวันที่เท่าไหร่เอ่ยก็คือวันที่6เมษายน 2560 นั่นเองนะครับ ตราไว้ณวันที่6เมษายน 2560 นะครับ แล้วพี่ถามต่อว่ามีกี่มาตรานะครับ มีกี่มาตราเอ่ย ก็คือมี279มาตรา16หมวดและ1บทเฉพาะกาลนะครับนะ ให้พวกเราจำให้ได้นะครับ ตราไว้ในวันที่6เมษายนพ.ศ. 2560 มี279มาตรา16หมวดแล้วก็1บทเฉพาะกาลนะครับนะ ต่อไปพี่ถามพวกเราหน่อยว่ารัฐสภาเนี่ยประกอบด้วยอะไร รัฐสภาเนี่ยจะประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรนะครับและอะไรครับวุฒิสภาก็คือสสและสวนั่นเองนะครับนะ ก็ขอให้พวกเราเข้าใจนะครับ จากข้อนี้นะครับจากข้อนี้นะ ตามมาตราที่80เนี่ยเขาจะระบุว่าประธานอะไรครับ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเป็นประธานรัฐสภานะครับนะ ส่วนประธานวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นรองประธานรัฐสภา นะครับ อีกรอบนะครับ ประธานอะไรครับประธานสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นอะไรครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเป็นประธานรัฐสภานะครับส่วนประธานวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นรองประธานรัฐสภานะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตามมาตรา80นะครับ ก็คือตอบช้อยอะไรครับช้อยคอนเองนะก็คืออะไรครับ ดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองนะครับตอบช้อยคอนะ ตามมาตราที่80นะครับ อย่างที่พี่อธิบายให้ฟังเลยนะครับนะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อนี้พวกเราตอบถูกกันไหมเอ่ยนะครับข้อนี้ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันนะครับให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกี่คนนะครับก็คืออะไรเอ่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็คือสสนะครับสสนะ ส่วน วุฒิสภาก็คือสวนะครับนะพวกเราน่าจะรู้กันอยู่นะครับนะ เขาถามว่าอะไรครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีกี่คนนะครับตามอะไรครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันนะครับ ข้อนี้ พวกเราตอบข้อไหนกันเลยข้อนี้พี่จะเฉลยแล้วนะครับ ข้อนี้เฉลยก็คือช้อยกอนะครับช้อยกอนะก็คือ500คนนั่นเองนะครับทำไมถึงเป็น500นะครับก็ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ฉบับปัจจุบันเนี่ย เขาจะกำหนดเลยนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย จะกำหนดให้มีอะไรครับ500คนนะครับ500คนเนี่ย แบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับ500คนเนี่ย จะแบ่งเป็นอะไรครับ หนึ่งเลย จะแบ่ง อะไรครับ เป็นแบบแบ่งเขตนะครับ แบบ แบ่ง เขตก็คือ อะไรครับ350คนนะครับนะ ส่วนที่2ก็คือแบบบัญชีรายชื่อนะครับนะ แบบ บัญชี รายชื่อนะครับ ก็คืออะไรครับ 350 คนนะครับนะ เราจะสังเกตเห็นว่า350บวก150จะได้เท่ากับ500คนนะครับนะ เพราะฉะนั้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2แบบ แบบที่1เนี่ยจะเป็นแบบแบ่งเขตนะครับนะ แบบแบ่งเขตเนี่ยพวกเราก็ต้องจำให้ดีนะครับนะ ไม่แน่นะครับออกข้อสอบอีกนะครับนะไม่แน่ออกข้อสอบอีกแน่นอนนะครับ ก็คืออะไรครับ แบบแบ่งเขตเนี่ยจะเป็น350คนนะครับนะแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อ จะเป็น150คนนั่นเอง นะครับ แล้ว วุฒิสภาหรือว่าสวล่ะกี่คนนะครับ500เนี่ยจะเป็นสสนะครับนะก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือว่าสสนั่นเองนะครับนะก็คือ500คนนะก็จะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับ ต่อไปสว200คนเนี่ยจะเป็นสวนะครับนะ200คนเนี่ยจะเป็นสวนะครับ ซึ่งสสและสวรวมกันเนี่ยจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสสนะบวกสวนะครับ จะได้เท่ากับ700คนนั่นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามแค่ว่าอะไรครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีกี่คนใช่ไหมครับเราก็ต้องตอบ500นะครับ แต่ถ้าเขาถามว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกี่คนเราก็ต้องตอบ350นะครับถ้าเขาถามว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อกี่คนเราก็ต้องตอบ150คนนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ500คนนั่นเองนะครับนะ ก็ตอบใช้ก่อนนะครับ พี่ก็ค่อนข้างอธิบายละเอียดนะครับนะ ก็ขอให้พวกเราจำให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อใดคือระยะเวลาการแจ้งเกิดแจ้งตายข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับนะพี่ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ พวกเราตอบถูกกันอยู่แล้วนะครับ เกิดคืออะไรครับแจ้งเกิดก็คือ15วันนะครับแจ้งตายภายใน24ชั่วโมงนะครับ แจ้งเกิดเนี่ยจะต้องแจ้งภายใน15วันนะครับแจ้งตายก็จะต้องแจ้งภายใน24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นตอบใช้ขอไข่นะครับ นะเพราะฉะนั้นตอบใช้ขอไข่นะครับข้อนี้นะ พวกเราน่าจะตอบถูกกันอยู่แล้วนะครับก็ง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีนะครับ ผู้รับบุตรบุญธรรมจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีพี่ก็เคยติวแล้วนะครับ นะ ข้อนี้ก็ง่ายๆใช่ไหมครับตอบช้อยข้อไหนเอ่ยช้อยคอนะก็คือ25ปีนะครับนะ ผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า25ปีนะครับนะ ผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า25ปีนะครับ และต้องมีอายุมากกว่าบุตรบุญธรรมเนี่ย15ปีนะครับนะ และจะต้องมีอายุมากกว่าบุตรบุญธรรมเนี่ย15ปีนะครับนะพวกเราก็ต้องจำให้ได้นะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรยากใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับข้อต่อไปนะ ข้อต่อไป โมฆียกรรมคือข้อใดนะครับ ก็นิติกรรมเสียเปล่ามาตั้งแต่ต้นนะครับขอ นิติกรรมที่สมบูรณ์ใช้บังคับได้จนกว่าจะถูกบอกล้างนะครับขอนิติกรรมที่ อะไรครับ สมบูรณ์งอนิติกรรมที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ข้อนี้ก็ง่ายๆพี่ก็เคยติวแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบใช้ข้อไหนเอ่ยโมฆียกรรมเนี่ยก็คืออะไรครับนิติกรรมที่สมบูรณ์ใช้บังคับได้จนกว่าจะถูกบอกล้างนั่นเองนะครับนะ ช้อยขอไข่นะครับ นะ ส่วนโมฆะคืออะไร โมฆียกรรมไปแล้วโมฆียกรรมเนี่ยก็แปลว่านิติกรรมที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับใช้บังคับได้จนกว่าจะถูกบอกล้างส่วนโมฆะกรรมเนี่ยก็คือนิติกรรมที่เสียเปล่ามาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่อาจให้สัตยาบันได้นะครับนะ ไม่อาจให้สัตยาบันได้ส่วนไอโมฆียะเนี่ยโมฆียกรรมเนี่ยจะอะไรครับ ให้สัตยาบันได้นะครับนะอาจให้สัตยาบันได้นะครับ โมฆะกับโมฆียะไม่เหมือนกันนะครับนะ โมฆียะ อาจให้สัตยาบันได้ส่วนโมฆะ อะไรครับไม่อาจให้สัตยาบันได้นะครับจะแตกต่างกันนะสองตัวเนี่ยจะแตกต่างกันนะ อีกรอบโมฆกรรมคืออะไร โมฆกรรมก็คือนิติกรรมที่เสียเปล่ามาตั้งแต่ต้นไม่อาจให้สัตยาบันได้ส่วนโมฆียกรรมก็คืออะไรครับ นิติกรรมที่สมบูรณ์ใช้บังคับได้จนกว่าจะถูกบอกล้างและอาจให้สัตยาบันได้นั่นเองนะครับ ข้อนี้จึงตอบช้อยขอไข่นะครับ ก็จบแล้วนะครับก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นข้อสอบจริงเหมือนเดิมนะครับนะพี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบจริงเหมือนเดิมนะครับ